สวัสดีค่ะมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เรามีเมนูแกงเขียวหวานไก่มาฝากกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มีน้ำพริกแกงเขียวหวานค่ะ ใบมะกรูด มะเขือพวง พริกชี้ฟ้าสีแดงเอาไว้โรยหน้าค่ะ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรส เกลือป่น โหระพา มะเขือเปราะ วันนี้เราใช้เป็นน่องไก่ติดสะโพกนะคะ เราใช้3ชิ้นค่ะ เราใส่เครื่องในไก่ด้วยค่ะ วันนี้เครื่องในไก่เราใช้2พวงค่ะ ตีนไก่วันนี้เราใช้500กรัมค่ะ ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วเราก็ผ่าครึ่งค่ะ แล้วก็ต้มประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ในส่วนของเลือดไก่ค่ะ เราใช้2ก้อน เราต้มให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ในส่วนของกะทิค่ะ วันนี้เราใช้กะทิ1กิโลกรัมค่ะ อันนี้เป็นส่วนหัวของกะทิค่ะ อันนี้เป็นส่วนหางค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เรามาเริ่มลงมือกันเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ น้ำพริกแกงเขียวหวานค่ะ เพื่อนๆสามารถดูวิธีการทำได้ที่สัญลักษณ์ตัวไอมุมบนด้านขวานะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำพริกแกงลงไปนะคะ น้ำพริกแกงเราค่อนข้างมีรสชาติเผ็ดนะคะ เนื่องจากเราใช้พริกขี้หนูสวน เราใส่ไปประมาณ5ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้หอมหน่อยค่ะ เครื่องแกงเรามีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ เพราะเราปั่นเองเราก็สามารถใส่ส่วนผสมได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ เครื่องแกงเราหอมแล้วนะคะ เราจะใส่หัวกะทิลงไปครึ่งนึงก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ ผัดพริกแกงกับกะทิให้แตกมันค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็หมั่นคนเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้นะคะกะทิของเราก็เริ่มแตกมันแล้วค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เราจะเติมหัวกะทิส่วนที่เหลือให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราเร่งไฟขึ้นเลยค่ะ เราใช้ไฟแรงขึ้นนะคะ นำน่องไก่ติดสะโพกลงไปผัดค่ะ รอให้ไก่สุกก่อนนะคะ เราจะใส่ตีนไก่ที่เราต้มแล้วนะคะ ลงไปผัดพร้อมกับเนื้อไก่เลยค่ะ ตีนไก่เราจะได้มีความเปื่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้เนื้อไก่เราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราจะใส่หางกะทิลงไปเลยค่ะ เติมหางกะทิลงไปเลยค่ะ เราจะเติมน้ำสะอาดลงไปนิดนึงนะคะ เราเติมน้ำสะอาดลงไปประมาณ2แก้วค่ะ คราวนี้ก็รอให้น้ำกะทิกับไก่นะคะ สุกไปพร้อมกันเลยค่ะ ตอนนี้น้ำแกงเราก็เดือดแล้วนะคะ เราจะใส่มะเขือพวงลงไปค่ะ ตามด้วยใบมะกรูด เพิ่มกลิ่นหอมค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะปรุงรสชาตินะคะ เพื่อนๆชิมน้ำแกงก่อนนะคะ เพราะน้ำพริกแกงที่เราปั่นเนี่ยเราใส่เกลือป่นลงไปแล้วนะคะ เกลือป่นค่ะ เราจะใส่ลงไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรส ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา 4ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลปี๊บ เราใส่ไป1ช้อนโต๊ะค่ะ รสชาติแกงเขียวหวานนะคะ ก็จะมีรสชาติหวานเค็มนะคะ แต่ไม่หวานมากนะคะ เพราะบางท่านไม่ชอบหวานนะคะ ก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ ฟองที่ลอยขึ้นมานะคะ เป็นฟองของน้ำพริกแกงกับกะทินะคะ เราจะไม่ช้อนทิ้งนะคะ ปรุงรสชาติได้ตามที่เราชอบแล้วนะคะ เราจะใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ มะเขือเปราะตอนเราผ่าเนี่ยเราแช่ในน้ำเกลือนะคะ วิธีทำไม่ให้มะเขือดำนะคะ ตอนที่เราใส่มะเขือลงไป เราปิดฝาหรือว่าเรากดให้มะเขือจมน้ำนะคะ ให้มะเขือเขาจมอยู่ในความร้อนค่ะ มะเขือจะได้ไม่ดำ นี่ค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราจะใส่เครื่องในไก่ลงไปเลยค่ะ เครื่องในไก่ที่เราใส่ตอนท้ายเนี่ยพอเขาจะเละง่ายค่ะ ตามด้วยเลือดค่ะ เลือดก็จะค่อนข้างนิ่มค่อยๆใส่ลงไปค่ะ กดให้จมลงค่ะ คราวนี้ก็รอให้มะเขือและทุกอย่างสุก ตอนนี้มะเขือของเรานะคะก็สุกแล้ว เครื่องในไก่ก็สุกแล้ว สุดท้ายนะคะเราจะใส่พริกชี้ฟ้าสีแดงลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอมด้วยโหระพา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงไก่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ ส่วนน้ำพริกแกงนะคะ เพื่อนๆสามารถดูวิธีการทำได้ที่สัญลักษณ์ตัว i มุมบนด้านขวานะคะ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดไว้ให้สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ